ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ถามมาว่า เอ่อทำไมสับปะรดสีของเรานะครับ พอซื้อมาได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้ว สีมันก็ซีดนะครับ ใบมันก็ขาวๆเนาะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าสาเหตุของการที่สับปะรดสีนะครับ สีมันหายไป นะ มันเกิดจากอะไรกันนะครับ บางคนก็ถามมาว่าพี่คะใบสับปะรดสีของหนูมันไหม้หนูจะทำอย่างไรแล้วก็จะแก้ไข ยังไงดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้เครียดมากนะครับ ก็คิดดูแล้วกันสับปะรดสีเนี่ยซื้อมาสวยๆนะครับ เวลาใบมันไหม้เนาะ นะครับเนาะ ก็คนเพิ่งจะเลี้ยงใหม่ๆอย่างอย่างผมเนี่ยก็เครียดเหมือนกันนะครับ ดูแลมาอย่างดีพอถึง ช่วงเดือนมีนาเมษาทีไรนะครับ ก็ ใบจะไหม้ใบจะซีดนะครับ ก็ลองมาดูสาเหตุกันนะครับ แล้วก็วิธีที่เราจะป้องกันดูแลนะครับนะคลิปนี้ก็อย่าพลาดดูให้จบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ หลายๆคำแนะนำนะครับ เขาจะบอกว่าให้เราเลี้ยงสับปะรดสีนะครับ ตั้งไว้ทางที่พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมครับ ก็คือทางทิศตะวันออกเนาะพระอาทิตย์ขึ้นปื๊ดมานะครับ แล้วก็ให้โดนแสงเนี่ยเอ่อ บางคนก็บอกว่าไม่เกินเที่ยงนะครับ เที่ยงวันเนาะ ห้ามโดนแสงบ่าย บางท่านก็บอกว่าเอาสัก สิบเอ็ดโมงพอ เอาสัก สิบโมงพอนะครับ แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลนะครับเนาะหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยแสงมันก็จะมีความรุนแรงต่างกันนะครับ ยิ่งในช่วงนี้นะครับช่วงนี้เนาะช่วงของเดือน มีนาเนี่ยครับเข้าเมษาคือมันเข้าหน้าร้อนเต็มตัวแล้วนะครับ คิดดูเหอะขนาดคนเนี่ยนะครับยังอยู่ไม่ไหวเลยนะครับ แล้ว นับภาษาอะไรกับ สับปะรดสีจริงไหมครับเพื่อนๆ ก็ช่วงนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องแสงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆวางสับปะรดสีไว้นะครับ เอ่อที่ ไม่มีสแลนบังนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยเอาแค่ประมาณ สิบเอ็ดโมง พอนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นช่วงเที่ยงวันเลยนะครับ โดนแดดช่วงเที่ยงทุกวันทุกวันนะครับ อย่างของผมเนี่ยตอนนี้นะครับ โดนแสงช่วงเที่ยงทุกวันนะครับ ขนาดคัดไม้ต้นเจ๋งๆคิดว่าแน่ๆมานะครับ ก็ยัง ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ นะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องแสงนะครับ คอยสังเกตไม้นะครับ ว่าต้นไหนที่ทนแสงได้นะครับ ทนแสงไม่ได้ เอาสัก สิบเอ็ดโมงเช้าพอนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของสับปะรดสีนะครับ ที่ผมตั้งไว้เนี่ยก็คือเขาโดนแดดช่วงเที่ยงทุกวันเลยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ใบเขาเริ่มเป็นสีเหลืองซีดนะครับ คือแต่เนื่องจากว่าต้นเขาเต็มฟอร์มแล้วนะครับ แต่เดิมเนี่ยเขาจะเป็นโทนสีชมพู เยอะมากเลยนะครับ ก็ตั้งแต่เดือนมีนามานะครับ โดนแดดเที่ยงทุกวันนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนามานะครับ โดนแดดเที่ยงทุกวัน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ แต่ก็ยังไม่ได้ย้ายนะครับ แต่สีเขาก็จะ หายไปนะครับ ก็จะไม่ค่อยสวย อ่า อย่างต้นนี้นะครับ อีกต้นหนึ่งก็คือเจ้า Neo Winner เนี่ย ผมเนี่ยคิดว่า Winner เนี่ยค่อนข้างจะทนแดดแล้วนะครับ แต่ก็ยังสู้แดดไม่ไหวนะครับ เพราะว่า Winner เนี่ยใบเขาจะกลับ เพราะว่า Winner เนี่ยกลับใบเขาจะหนาใช่ไหม แต่พอเจอแดดทุกวันเพื่อนๆดูนะครับ วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดสับปะรดสีที่ซื้อมาเนี่ย ถูกแดดเยอะไปนะครับ หรือว่าเริ่มไหม้ ใบเขาจะซีดขาว นะครับ สีที่เป็นชมพูแดงๆสวยๆมาเนี่ย สีเขาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวๆแบบนี้ครับ เกือบทุกใบเลยนะครับ แล้วหลังจากเขาเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่ย้ายนะครับ ใบเขาจะสุกแล้วก็ไหม้ นะครับ แต่ต้นนี้คือเขาสามารถทนแสงแดดได้อยู่นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ให้เขาสีขาวๆแบบนี้แหละนะครับ เพราะว่าสังเกตแล้วใบเขาจะยังไม่มีจุดที่ไหม้แดด นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้า Neo Welcome Home นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ สังเกตว่าถ้าเกิดว่าแถบไหนที่เขาโดนแสงตกกระทบมากนะครับ แถบนั้น จะซีดนะครับ แล้วเริ่มมีอาการใบไหม้นะครับ ส่วนแถบที่ เหมือนไม่ได้รับแสง ในช่วงเขาเรียกอะไรดีอ่ะ คือไม่ได้ถูกแสงตกกระทบนะครับ คือความร้อนของแสงเนี่ยไม่ได้โดนเต็มๆนะครับ ในช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงเนี่ย แถบ ใบแถบนั้นนะครับ ก็จะยังสีเข้มอยู่นะครับ วิธีแก้นะครับ ก็ ก็อาจจะใช้วิธีการหมุนก็ได้ครับ หมุนเปลี่ยนแถบนะครับ เปลี่ยนแถบเขานะครับ ให้ แถบที่มีใบแข็งแรงนะครับ รับแสงแทนเนาะ เอาแถบที่เริ่มซีดเนี่ยหลบแสงนิดนึงนะครับ ลดการตกกระทบของแสงนะครับ หรืออาจจะใช้แอบๆเข้าไปในใต้ต้นไม้นะครับ ที่สามารถทนแสงได้นะ ก็อาจจะช่วยได้อยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ อ่า อย่างเจ้ามาโมลาต้าไฮบริดนะครับ ก็คิดว่าเขาจะทนแสงได้ดีนะครับ นี่ขนาดอยู่ใต้สแลนนะครับ เพื่อนๆดู อ่า จริงแล้วช่วงเที่ยงเนี่ยเขาจะอยู่ใต้สแลนนะครับ แต่ก็ไม่วายสีหาย เห็นไหมครับ เหลือชมพูอยู่แค่ช่วงบนนะครับ ส่วน ใบล่างๆก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว ขาวๆหมดแล้วนะครับ แต่ใบเขาก็จะไม่ไหม้นะครับ ก็คือตั้งไว้นี้แหละนะครับ ก็อาจจะไม่สวยหน่อยช่วง หน้าร้อนนะครับ นะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสมาก ส่วนสับปะรดสีต้นที่ สู้แดดไม่ไหวนะครับก็ผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับให้เอาไปหลบร่มเลยนะครับนะเอาจะใช้อะไรนะครับเอาไปหลบร่มเลยนะครับใต้ร่มไม้หรือตรงไหนก็ได้ที่ไม่ให้โดนแสงซัก เอาเป็นว่าสังเกตดูแล้วกันนะครับตั้งไว้จนกว่า เขาจะเริ่มมีสภาพที่ดีขึ้นสีเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วเราก็ค่อยเอามาจัด ตั้งไว้ในที่ที่มีแสงช่วงเช้าๆใหม่นะครับนะถ้าเกิดว่าเราตั้งต่อไปนานๆเนี่ย ก็ใบจะไหม้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ผมเอาไปหลบร่มนะครับ นี่ครับ แอบไว้ นี่เป็นชั้นนะครับ คืออยู่ข้างบนไม่ไหวนะครับก็เอามาแอบหลบแสงแดดไว้นะครับ ก็ไม่ได้ไม่เน้นโดนแสงแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเน้นให้เขาได้พักนะครับอย่างเจ้าแบ็คไอซ์เนี่ยนะครับสังเกต เออแต่มันก็แปลกนะครับก็คือว่าถึงจะเป็นแบ็คไอซ์เหมือนกันนะครับบางต้นเนี่ยมันก็ทนได้นะครับผมว่ามันน่าจะเป็นมาจากเหมือนพันธุกรรมแม่พันธุ์ของเขาอะไรนี่แหละเนาะ ก็คืออย่างต้นเนี้ย ไม่แข็งแรงนะครับ ใบไหม้ส่วนต้นอื่นๆเนาะอยู่ได้ครับเออก็แปลกดีไปอย่างหนึ่ง อย่างต้นไม้ชมพูผมเนี่ยนะครับก็ สุกเลยเพื่อนๆเห็นไหม ใบนี้เสียเลยนะครับถ้าไหม้แบบนี้ นะครับถ้าไหม้แบบนี้เสียเลยนะครับก็คงต้อง รอใบใหม่ขึ้นมา นี่อย่างเจ้า Broken Heart ผมนะครับตัวนี้เดิมสีแดงเป็นเอ็มฟอร์มสวยมากนะครับ จากราคาเป็นร้อยเหลือ ห้าบาท นะครับแต่โชคดีที่ว่าเราสังเกตเห็นเขาก่อนนะครับตอนแรกคิดว่าจะทนได้ ใบก็จะซีด เห็นไหมครับชัดเจนเมื่อเทียบกับ ตรงนี้ ชัดเจนมากนะครับก็ เอามาหลบร่มไว้นะครับแต่ถึงเราจะหลบร่มแบบนี้เราก็ยังพอโดนแสงบ้างนะครับเดี๋ยวสีเขาก็คงจะ ยังพอสวยอยู่นะครับส่วนเจ้า Broken Heart สองพันสิบห้าเนี่ยเอ่อต้นนี้ ใบไหม้แล้วนะครับเห็นไหม นะครับคือสีเนี่ยไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ใบไหม้ก็เลยเอามาหลบร่มไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ เลี้ยงสับปะรดสีอย่างนี้นะโล่งๆแบบนี้นะครับแดดร้อยแบบบ้านผมนะครับนี่ดูบนหัวนี่เห็นไหม เที่ยงเที่ยงมานี่ร้อน ร้อนมากนะครับ ก็อย่างที่เคยที่พูดไปแล้วว่าขนาดคนเนี่ยนี่ประมาณสิบโมงครับยังร้อนเลยนะครับแล้วสับปะรดสีเนี่ยเขาเป็นต้นไม้นะ นะครับจะทนไหวไหมนะครับก็ฝากเพื่อนๆคอยสังเกตเนาะช่วงแรกๆต้องคอยสังเกตนะครับช่วงนี้ สังเกตว่าสีก็เปลี่ยนไปไหมนะครับใบซีดตรงไหมหรือว่า มีรอยไหม้ไหมนะครับเราก็ขยับปรับเปลี่ยนที่ตั้งเขาแค่นั้นเองครับจริงๆมันก็ไม่มีอะไรยากหรอกครับแต่ว่ามันมันต้องคอยดูเนาะต้องคอยใส่ใจนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกสับปะรดสีนะครับในวันหยุดแบบนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ